<coughs> โอ้โยโยสวัสดีครับอะไรนะครับนะวันนี้นะแมวมึน GAMER มาเล่น Dynasty Hero กันนะครับผมแล้วก็โหอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับวันนี้อยู่ที่เซิร์ฟเวอร์ 591 นี่เลยของที่แจกมาอย่างเยอะเลยเยอะมากๆและของดีทั้งนั้นน่ะดูอย่างดิโหของดีที่เราต้องใช้เลยจริงๆมาเนี่ยครับเขาแจกมาอย่างนี้เลยนะนี่กดเข้าไปเลยนี่รับทั้งหมดแล้วก็นี่ครับของเหล่านี้นี่มาจากตรงนี้ครับอุดมการณ์ที่ยิ่งใหญ่กิจตัวฮันลิมิเต็ดนะครับนี่เราให้ดูเห็นไหม อย่างที่ผมบอกไหมครับว่าสุดท้ายยังไงมันก็จะครบ 100% อยู่แล้วนะครับทั้ง2อันนะครับแล้วเราได้ของเนี่ยทั้งจากทั้ง2ฝั่งเลยฝั่งนี้ก็ได้ฝั่งนี้ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่ผมบอกว่าคุณจะเลือกฝั่งไหนก็ได้นะครับผม โอเคเนี่ย ของมาอย่างเยอะเลย แล้วก็จะทำให้ผมจะต้องอัปเดตเซิร์ฟเวอร์นี้เลย591วันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่เอ่ยเพิ่งเข้าวันที่19โอเคกดไปก่อนกดไปก่อน ต้นไม้ นี่ครับทำ quest ประจำวันนะ โอเคเดี๋ยวมีอะไรกดอีกกรึบดาราส่องแสงโอ้ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร เดี๋ยวมาดูกันนะครับเดี๋ยวมาดูกันเปลี่ยนฉายาให้เลยโปรไฟล์ตัวนี้นี่โอ้โหอย่างเท่ <laughs> ดีกว่านี้โล้นๆเยอะเลยมาสวมใส่ไปเลยครับนี่ฉายาก็โอ้โหมังกรหลับชมดาวโอ้ใส่ไปเลย นี่ เท่ระเบิดระเบ้อ แต่ว่าหัวนี่มันแบบว่าชนกับหน้าอีกนี่ มาต่อขอดูตรงนี้หน่อยกองทัพ สนับสนุนกวนอู เสี่ยวเกี้ยวแล้วก็ผมจะใช้แฮหัวตุ่นนะ โอ้กดมาเลย นี่ครับผมอยากได้ไอ้นี้เยอะๆแต้มอันนี้เยอะๆนี่ กดตัวแดงมาก่อนเลยเอาอุ้ยกดผิดเอาไปเลยโอเคให้บูชากองทัพ ลึบแล้วก็รับของนี่มาผมอยากได้ โอเค มาดูกันตอนนี้ของเราเลเวล71นะครับผมแล้วก็ของที่ได้มาเนี่ยโอ้นี่กดไปเลย ได้มาอย่างเยอะไอ้ตรงนี้อย่าเพิ่งกดลืมอย่าเพิ่งกดนะ ดองไว้ก่อนดองไว้กดตามผมเดี๋ยวพอมีบอสข้ามเซิร์ฟเอ๊ะเมื่อวานมันมีบอสข้ามเซิร์ฟหรือยังวะผมก็ไม่ได้สังเกต ว่าบอสข้ามเซิร์ฟอะมันมาหรือยัง แต่ว่าเดี๋ยวรอดูก็ได้เดี๋ยวค่อยกดนะเดี๋ยวค่อยกดยังไม่ต้องรีบ มีอะไรอีกหีบถุงแดง ผมบอกเลย หีบถุงแดงอย่างดี แต่เดี๋ยวนะเดี๋ยวรอก่อน หีบมีอะไรอีกหีบหินดิบยังกดไม่ได้เดี๋ยวค่อยกด มีอะไรอีก หีบขุนพลแดงโอ้มาเพียบเลย มา ที่ผมจะ ทำในคลิปนี้นะที่ผมจะทำในคลิปนี้คือความโหดของถุงท้อเพราะว่าเดี๋ยวผมจะกดถุงท้อมานะครับกดถุงท้อมา อัพเลเวลไปก่อนแป๊บนึง อุ้ย ทะลวงขีดจำกัดได้ นี่ครับ ชุนชิวเราเนี่ย เห็นไหมมีครบแล้วได้เวลาทะลวงขีดจำกัดเลยครับถ้าอย่างนั้นมา กดไปเลยปึ้งนี่ ผมอัดกุนอูเลยครับ อัดกุนอูนี่ชุนชิวจ้านก่อกดไปเลยนี่แจกของมาพอดีก็ได้เวลาอัพเลยครับ อย่าลืมดูพลังนะครับ169นะปึ้ง173โอ้พลังขึ้นอย่างเยอะแล้วก็นี่ครับกลายเป็นกวนอูขั้นที่1แล้วก็นี่ครับ ต่อสู้รอบที่1สร้าง damage เพิ่มพิเศษ 25% และ cri แน่นอนเห็นไหมพอ cri แน่นอนปุ๊บอย่างนี้ผมก็เลยเห็นไหมใช้ตำราโจโฉนะตำราโจโฉเนี่ยเพิ่มฮิตนะตรงนี้เห็นไหมเพิ่มฮิต นี่ผมเลยเน้นฮิตนะครับอู้ อัพได้เหรออัปเกรดอ๋อมาอัปเกรด อัปเกรดไป มา โอเค ให้ดูคร่าวๆอย่างนี้แล้วก็ ผมจะใส่ นี่ใส่ท้อให้กับเสี่ยวเกี้ยวนะ แต่ก่อนหน้านี้ผมจะให้ดูนะครับความแตกต่างของ ถุงท้อนะที่ผมจะสู้คนที่ มีถุงท้อ เดี๋ยวนะมา นี่ครับผมอยู่ พลังลบประมาณนี้นะผมไม่สนใจเรื่องพลังลบเลยนะคือผมเล่นไปเรื่อยๆเราเนี่ยผมเล่นมาจน 3-4 ปีแล้วอ่ะ 2-3 ปีแล้วเนี่ย มันเลยทำให้รู้ว่าคือเราเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยแหละคือสนุกมากแล้วก็นี่ครับผมจะลองดูนะคนนี้ผมอาจจะแพ้ก็ได้ถ้าเขามีถุงท้อนะ ขอลดเวลาหน่อย อันนี้ชนะเดี๋ยวไม่เป็นไรDC คนนี้ มา ปึ้ง โหเขาเล่นจูล่งด้วย จริงๆโหเล่นทั้งฮองตงเล่นทั้งจูล่งเหรอไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะแต่ว่า ช่วงแรกๆก็เล่นได้ครับเล่นได้ เนี่ยครับเขามีถุงท้อเห็นไหมเขามีถุงท้อเนี่ยฮองตงเขามีถุงท้อนะฮองตงเขาถึกมากๆฮองตงเขาถึกมากๆนะโอเคเนี่ยครับเดี๋ยวให้ดูนะครับเห็นไหมนี่ครับ นี่ถุงท้อเขามีถุงท้อ เดี๋ยวจะให้ดูจุดสังเกตนะครับเวลาเราตีฮองตงเนี่ยฮองตงจะเลือดลดน้อยถึกมากแล้วตัวอื่นจะได้รับ damage ด้วยสังเกตตัวอื่นนะครับถ้าเราตีฮองตงเดี๋ยวดูนะครับเนี่ยตัวอื่น damage ไปขึ้นที่ตัวอื่นนะครับ เนี่ยครับ คือถุงนี่แหละคือถุงท้อนะนี่แหละคือถุงท้อมันโกงมากๆทำให้เวลาเราตีเนี่ย ตัวที่เราตีจะถึกมากๆเลยนะ แล้วทำให้ ตายยากอ่ะทำให้ตายยาก และเป็นตัวสำคัญอ่ะก็จะยิ่งไม่ตายเลยเนี่ยแล้วก็ทำให้แพ้ไปนะเดี๋ยวให้ดูอีกอันนึงขอดู P9D หน่อย คนนี้ว่ามีถุงท้อไหม ตีปึ้งนี่ครับเขามีถุงท้อเหมือนกันเห็นไหมผมตีลิโป้เขาไม่ตายเลยนะทั้งที่กุนอูตีเดี่ยวแรงมากๆนะครับ นี่ ตีเดี่ยวแรงมากๆ แต่ว่าลิโป้เขาเลือดกระต้อยเดียวเลือดลดไปต้อยเดียวเองเนี่ยครับตีต่อเนี่ยครับ ลดเลือดไปนิดเดียวเองเนี่ย มา นี่ครับ เหมือนเดิม โอ้โห มา นี่ครับลดเลือดไปนิดเดียวเอง อึ๊บ เนี่ยครับโอ้โห โอเคเนี่ยครับแต่พอถ้าตัว อื่นเหลือน้อยแล้วเนี่ยถุงท้อจะไม่ทำงานนะครับโอเคเนี่ยแต่ว่าดูสู้แบบยากนะสู้ยากนะเอาง่ายๆถุงท้อเนี่ยมาดูความสามารถของถุงท้อกันนะ ถุงท้อเขาบอกว่า นี่ damage ที่ได้รับลดลง 12% แล้วยังมีอีกนี่ถึกขึ้น 12% แล้วนะและนำ damage ที่ได้รับซึ่งไม่ถึงแก่ชีวิตไปแบ่งให้ ขุนพลฝ่ายตนเองที่มี Max HP 2 คน ขุนพลที่ถูกแบ่ง damage ติดสถานโลมาตะสามารถได้รับ damage ด้วยเช่นกันเนี่ยครับ ถ้าอธิบายง่ายๆนะก็คือกระจาย damage ที่เราได้รับเนี่ยไปให้ตัวอื่นอีก2คนนะ เพราะนั้นถ้ามันมี3คนกลายเป็นว่าคนละ 33% เพราะนั้นตัวที่เราโดนเนี่ยโดน damage 33% คนอื่น กระจายให้ damage คนอื่นอีก 33% นะ เพราะนั้นจะถึกขึ้นมากๆถึกขึ้นโคตรๆ ถึกขึ้นโคตรๆแล้วผมจะกดถุงท้อมาเลยถุงท้อมาให้ดูนะครับนี่ถุงแดงตัวนี้ มันก็มีดีเยอะนะแต่ที่จำเป็นจริงๆก็คือต้องเป็นถุงท้อนะครับเดี๋ยวขอดูหน่อยนะ ถุงจูล่งจูยี่ถุงโจโฉเนี่ยเรามีถุงโจโฉแล้วเราก็ต้องเอาถุงท้อมานะครับถุงหัวโตก็ดีนะแต่ว่ายังไม่รีบตอนนี้นะครับถุงท้อนี่รีบกว่านะครับเพราะผมกดมาเลยครับนี่ ถุงท้อมีวิธีแก้อยู่นิดเดียว อยู่ไม่เยอะ ถุงท้อนะวิธีแก้คือโอ้ยถุงมีถุงทองอันนึงถุงทอง7สังหาร อันนี้มันลดการกระจาย damage ของถุงท้อได้อันที่หนึ่ง แต่ มันเป็นถุงทองอ่ะมันก็เลยแบบราคาแพงแล้วก็หายาก วิธีแก้ถุงท้อง่ายๆอีกอย่างหนึ่งก็คือ เอาถุงท้อมาเหมือนเขาถ้าเขามีถุงท้อเราก็ต้องมีถุงท้อเหมือนกัน เนี่ยวิธีแก้เป็นอย่างนี้จริงๆไม่ได้กวนด้วย คือ ถ้าเราไม่มีท้อแล้วสู้กับตัวท้อเนี่ย ในช่วงเวลานี้นะบอกเลยโคตรลำบากวิธีแก้ก็คือเขามีท้อเราก็ต้องมีท้อครับ นี่ครับ เพราะนั้นเราจะใส่เสี่ยวเกี้ยวนะแล้วเรานี่อย่างนี้เลยเอาเสี่ยวเกี้ยวมาไว้บนสุดเลยครับอย่างนี้เลยนะ มา นี่เอาอย่างนี้เลยเดี๋ยวได้เห็นเลยครับว่า ความโหดจะเป็นยังไง เอาเสี่ยวเกี้ยวมาไว้ข้างหน้าสุดนะ มาเดี๋ยวมาดูกันครับ นี่มา นี่ครับพอใส่ถุงท้อปุ๊บพลังรบเพิ่มขึ้นเลยพลังรบเพิ่มขึ้นเดี๋ยวเรามาลองตีอีกนะแต่ว่านะระหว่างนั้นนะ คนนี้ ดูหนูผีหน่อยนะ มาครับ ปึ้งมาครับเนี่ยเสี่ยวเกี้ยวเราโอเค นี่ครับเขาไม่ได้ใส่ถุงท้อเนี่ยเห็นไหมถ้าเสี่ยวเกี้ยวเขาไม่ได้ถุงท้อเนี่ยปกติเราจะตีตายเลยตีทีเดียวก็ตายแล้วนะแต่ถ้าใส่ถุงท้อเนี่ยโดนตีไม่ตาย มายังอยู่ ปึ้ง อุ้ยแต่ว่าเตียวเลี้ยวเขาตีแถวหลังอึ๊บ สวยแล้วอึ๊บ โอเค อันนี้เตียวเลี้ยวเขาตีแถวหลังนะตีแถวหลังจริงๆเราต้องเอาเสี่ยวเกี้ยวมาไว้ข้างหลังเป็นการแก้ทางกันนะครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่ว่าผมจะดูเอาให้ดูแบบให้เห็นชัดๆไงฮองตงมาเลยดูฮองตงนะ นี่ครับเดี๋ยวดูฮองตงนะ เสี่ยวเกี้ยวเนี่ย นี่มาเสี่ยวเกี้ยวรับ damage ฮองตงดูดิดูเลือดที่ลดดิโคตรนิดเดียวอ่ะโคตรถึกมากๆอ่ะ ถึกมากๆถึกแบบงงเนี่ยดูดิ เสี่ยวเกี้ยวโดนไปนิดเดียวเองฮองตงเขาโดนเหมือนกันนะแต่ว่าดูดิ เนี่ยครับแล้วมันทำให้กวนอูเราเนี่ย นี่ครับ ทำให้ดูความแตกต่างไหมครับ นี่ เนี่ยครับ ตีทีเนี่ย เลือดลดนิดเดียวเองนะเสี่ยวเกี้ยวเนี่ยแต่ว่าคนอื่นเห็นไหมคนอื่นเขาจะโดนด้วยคนอื่นโดนด้วยเหมือนกันแต่ระหว่างนั้นเนี่ยเห็นไหมมันทำให้ยื้อเวลาให้กวนอูเนี่ยชนะได้อย่างตาเมื่อกี้เราแพ้ใช่ไหมเดี๋ยวเราถอดถุงท้อให้นะถอดถุงท้อให้ดูนะครับ นี่ความแตกต่างนะถอดถุงท้อ เอาไปใส่ให้ตัวอื่นอ่ะใส่ให้ตัวอื่น ใส่ให้เตียวครับไปเลย เดี๋ยวดูนะครับเดี๋ยวดูนะ นี่ เดี๋ยวดูนะคนเมื่อกี้ที่เราตีแพ้เนี่ยไอ้คนที่เราเมื่อกี้ที่เราตีชนะเนี่ยถ้าเราไม่ใส่ถุงท้อจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวดูนะครับเดี๋ยวดูนะ นี่ เขาตีเรามาเนี่ยดูดิเลือดเหลือครึ่งนึงอะ เลือดเหลือครึ่งนึงแต่ถ้ามีถุงท้อปุ๊บนี่เลือดลดไปนิดเดียวเองแล้วดูครับพอจูล่งมาก็เสี่ยวเกี้ยวเราตายนะเสี่ยวเกี้ยวเราตายแล้ว แล้วเดี๋ยวดูครับ เนี่ย ดูดิ นี่คือ มีโอกาสแพ้สูงนะเนี่ยครับฮงตงตี เนี่ยจูล่งก็ตีเนี่ยครับ เนี่ยครับเห็นไหมเนี่ยครับคือเราแพ้นะถ้าไม่มีถุงท้อคือเราแพ้เห็นไหมเราจะสู้ยากมากสู้ยากมาก นี่แหละครับคือความโกงของถุงท้อเมื่อกี้นะครับเห็นไหมว่าพอไม่ได้ใส่ถุงท้อปุ๊บ กวนตัวฮองตงเนี่ยตีเสี่ยวเกี้ยวแรงมากๆแรงมากๆแต่พอมาใส่ถุงท้อนะ ถุงท้อนี่คือฮิวไวมากๆเอ๊ะขอดูตรงนี้หน่อยนะ นี่ร้านกองทัพนี่ครับ ครบ นี่สามารถซื้อตรงนี้ได้แล้วนะแปลงร่าง ตัวนี้แปลงร่างสีม่วงนะ ถามว่าเอาตัวอะไรดีไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับตัวอะไรก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวก็ต้องเปลี่ยนนะคือมันแค่เพิ่ม status เท่านั้นเองเพิ่มพลังลบนะครับเพราะฉะนั้นตัวอะไรก็ได้เลย ตัวที่ผมจะเอามาเนี่ยผมจะเอาตัวนี้ครับ อีกึ๋ม นี่ผมจะเอาอีกึ๋มเพราะว่ามันดูดเลือดได้ตีดูดเลือดได้มาใบแปลงร่างมานี่ครับอีกึ๋มมาแล้วครับสวมใส่ไปเลยครับดูพลังลบนะ182นะเป็นเท่าไหร่190นี่พลังลบอย่างเยอะ เนี่ยครับเล่นเอาลำเปลี่ยนเอาแค่พลังลบนะ แล้วก็ตัวอื่นตัวอะไรก็ได้เนี่ยครับ สิ่งที่ผมต้องการก็คือเนี่ยครับฟื้นฟู HP 20% ของ HP สูงสุดของตนเองแค่นี้นะครับ ต้องการแค่นี้เลยจริงๆ มาเลยครับมา นี่ครับพลังลบเราเยอะกว่านะแต่ว่า มา ขอตีดูเมื่อกี้คนเมื่อกี้นะเมื่อกี้เราใส่ถุงท้อไปแล้วนะครับนี่ มาเลย นี่ซัดเสี่ยวเกี้ยวหายไปแล้วแต่ซัดฮงตงหายน้อยนะครับเพราะมีถุงท้อนี่ครับฮงตงตีเนี่ยลดน้อยมากๆเนี่ยลดนิดเดียวเลยลดน้อยมากๆนะนี่แหละครับเนี่ยถุงท้อนี่ ข้อดีอย่างนี้เลย นั่นแหละครับ นี่แล้วเราก็ตีไป นี่ครับ ความโกงของถุงท้อไหมแต่ว่าเลือดเห็นไหมเลือดคนอื่นลดนะเลือดคนอื่นก็ลดนะครับแต่ว่า เนี่ยครับ สู้ง่ายมากๆสู้ง่ายมากๆเนี่ย สู้ง่ายมากๆเห็นไหมว่าความโกงของถุงท้อเนี่ยเป็นยังไงนะ มาตีต่อเลยตีต่อ คุณอูเหมือนกันแต่ว่าคุณอูเขาใส่ถุงท้อว่ะ คุณอูเขาใส่ถุงท้อครับเนี่ยครับคุณอูเขาใส่ถุงท้อเหมือนกันแต่ว่าเขาเอาคุณอู ข้อเขาเรียกว่า ทีมเราได้เปรียบเพราะว่าเรามีเสี่ยวเกี้ยวและเราใส่เนี่ยครับ ใส่ยืนหยัดนะ ใส่แผ่บารมีร่วมนะทำให้ โทสะกวนอูของเราเยอะกว่านะเห็นไหมกวนอูเขาไม่มีโทสะแต่กวนอูเรามีโทสะเมื่อกี้เขาตีธรรมดาแต่กวนอูเราใช้ skill ได้นะเพราะว่าเรามีเสี่ยวเกี้ยวนะครับเนี่ย เสี่ยวเกี้ยวเราใส่เนี่ยครับนี่ เราใส่กลศึกนี่ครับทำให้โทสะเด้งนะทำให้กวนอูเรา skill ได้บ่อยกว่ากวนอูเนี่ยมันต้องใช้ skill นะครับ กวนอูเนี่ยมันต้องใช้ skill นะนี่ หูยแต่เขามีเล่าปี่ฮิวอ่ะ โอ้ย ยากอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ยากอยู่เหมือนกันนะเนี่ย มาครับมาอึ๊บ ยังสู้ยากอยู่สู้ยากอยู่ แต่หมายเป็นไร เขามีฮิวช่วงนี้ฮิวก็จะโหดนะเพราะว่าฮิวบวกกับท้อเนี่ยจะยิ่งถึกมากๆนะ ฮิวบวกกับท้อจะยิ่งถึกนะ อุ้ยแตกเกี้ยวแตกแล้ว โอเค ยังสู้ไม่ได้นะในช่วงนี้นะครับฮิวบวกท้อนี่โกงนะครับ เนี่ยครับ เพราะมันจะยิ่งถึกไปเลยนะแต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวรอต้องรอหลังๆนะ มีประโยชน์เราเสี่ยวเกี้ยวเราจะมีประโยชน์กว่าเยอะนะ มาดูต่อนะครับนี่ มา ดูเลยนี่หัวหยงตี นี่ครับตีแรงมากๆนะแต่ว่าเรามาแล้วอู้เขาใส่เสี่ยวเกี้ยวเขาใส่ถุงท้อ ยังสู้ยากอยู่สู้ยากหัวหยงเขาแรงมากๆหัวหยงเขาแรงมากๆโอ้โห มาต้องดูว่าใครจะทนไหว นี่แหละครับมาแล้วอุ้ยโอ้โหเหลือหนึ่ง โอ้โห โอ้โหเราโดนว่ะอึ๊บ เป็นไงเอ้ยโหหัวหยงเขาก็ มีถุงท้อว่ะนี่ครับนี่เห็นไหมเขาใส่ถุงท้อกันทั้งนั้นเพราะนั้นต้องสู้ให้ได้ นี่ครับให้ดูเมื่อกี้ถุงท้อเนี่ย ช่วยได้เยอะนี่ครับแต่ว่าเราตีคนพลังเยอะกว่านะเหมือนเราก็ย้ำต่อว่าถ้าเราตีคนพลังเยอะกว่าเนี่ย เราเสียเปรียบอยู่แล้วนะเราเสียเปรียบอยู่แล้วนะ มันยังวัดอะไรกันไม่ได้เพราะว่ามันมีของคล้ายๆกันนะมีถุงท้อเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย ของพอๆกันน่ะ พลังเยอะกว่าก็จะได้เปรียบนะครับพลังเยอะกว่าได้เปรียบแล้วกวนอูมันยังไม่โหดในช่วงนี้นะครับ ยังไม่โหดช่วงนี้โอ้โหกำเหลงอยู่ข้างหน้าด้วย อึ๊บเนี่ยครับตีทลายกำเหลงไปเลยเพราะว่า เราเอาถุงท้อไว้อยู่ข้างหน้านะ โอเคให้ประมาณนี้ให้ดูถึงความเป็นถุงท้อแหละว่าเมื่อกี้เนี่ยถ้าเราไม่ได้ใส่ถุงท้อเนี่ยเราสู้ใครไม่ค่อยได้เลยสู้ใครไม่ค่อยได้เลยนะครับแต่พอใส่ถุงท้อปุ๊บเนี่ย เริ่มสู้ได้บ้างแล้วนะแต่ว่ายังไม่เสร็จถุงท้อเนี่ยมันต้องใส่ให้หลายๆตัวนะแล้วก็ อสูรเทพตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวจะต้องอัพ นี่อัพอสูรเทพด้วยเดี๋ยวอสูรเทพจะมาช่วยนะครับ วิธีอัพหรอเดี๋ยวต้องอัพหน่อยนะอัพขออัพหน่อยเอา นี่รับจิตอสูรปุ๊บแล้วก็เข้าร้านค้าไป เลือกกวางมา1 2 3โอเค25โอเคมา เลือกกวางมา อึ๊บ ได้กวาง2ตัวแล้วไหนขอดูซิ ใช้นี่อีก50ไป ซื้อเลย1 2 3 4 5โอเค นี่ครับอัพไปเลยอัพเป็นเลเวล1ปึ้งนี่ครับจำนวนไล่ skill แต่สนามอัพถึง2นะเนี่ยครับเดี๋ยวขอดูซิ รายละเอียดเนี่ย รักษา 450% ให้กับ1คนเนี่ยที่เลือดน้อยกว่า 60% เนี่ยปล่อย2ครั้งนะวันนี้เรายังไม่เห็นกวางเลยนี่หว่า งงกวางไม่ได้ฮิวไม่ได้มาฮิวเราแต่ว่านั่นแหละครับเดี๋ยวค่อยๆเล่นตามเราไปเรื่อยนะ เดี๋ยวรับรองว่าแจ่มแมวมากบอกเลยแต่ว่าวันนี้มันยังไม่ใช่วันของกวนอูเท่าไหร่นะยังไม่มากนะ ของที่แจก อย่าลืมตรงนี้นะ นี่ ไม่ใช่อันนี้อย่าลืมผมก็ดองอยู่ไว้ดองไว้อยู่นะเดี๋ยวรอให้ขนแดงมานะเดี๋ยวผมกดนะ ให้เท่านี้ให้ดูเท่านี้ความโกงของถุงท้อนะเขาใส่กันทั่วบ้านทั่วเมืองนะครับเขาใส่กันทั่วบ้านทั่วเมือง แล้วถ้าเราไม่ใส่นี่คือเราโคตรเสียเปรียบเลยนะโคตรเสียเปรียบ เพราะนั้นเราก็ต้องใส่ตามนะครับ ให้ดูให้เห็นอีกทีหนึ่งนะอันนี้คนพลังน้อยกว่านะเราสู้ แต่ถ้าเราไม่มีท้อเราจะสู้แพ้นะแต่พอเรามีท้อปุ๊บเนี่ยเห็นไหม สู้ชนะเลยนะ นี่แหละ ถุงท้อวิธีแก้ถุงท้อ <laughs> วิธีแก้ถุงท้อที่ง่ายๆนะ ที่ไม่ต้องถึงขนาดไปต้องซื้อถุงทองมานะก็คือเราก็ต้องมีถุงท้อเหมือนเขานะครับและนี่ครับกวางฮิวเมื่อกี้กวางเมื่อกี้ฮิวมาให้แล้วเมื่อกี้ เมื่อกี้กวางฮิวให้แล้วแล้วถ้ายิ่งอัพเลเวลกวางเยอะๆมันก็จะฮิวให้นะไม่ต้องมีตัวฮิวเลยทำให้เนี่ยครับ ถุงท้อเนี่ยมันยิ่งถึกช่วงเนี่ยมันความเป็นถุงท้อกับฮิวเนี่ยมัน OP มากๆเพราะว่ายิ่งถึกแล้วแม่งได้ฮิวอีกอ่ะโอ้โห ก็กว่าจะตายอ่ะนะอ่ะ วันนี้อัปเดตให้ดูเพียงเท่านี้เดี๋ยวรอดูกันต่อเพื่อนๆก็กดตามผมได้เลยนะครับว่าจะซื้อตัวอะไรอ่ะเดี๋ยวนะผมมีตัวทองด้วยนี่หว่าหีบขุนพลทองอันนี้นะครับผมบอกเลยว่ายังไม่ต้องรีบกดนะครับยังไม่ต้องรีบกดหีบพลทองอันนี้ จะกดอะไรดีใช่ไหม กดนี้ครับ กดตามสมุดที่เปิดนะครับเดี๋ยวมันจะมีเปิดสมุดข้างล่างอีกนะตอนนี้เราเต็มแล้วใช่ไหม ถ้าเป็นกวนอูแดงปุ๊บ สมุดจะเปิดข้างล่างมานะเปิดสมุดข้างล่าง เอาให้ง่ายๆนะนี่เดี๋ยวหาดูก่อน โอเคนี่ครับสมุดเล่มฟ้านะ HP เล่มโจมตีนี่ครับต้องดูเล่มโจมตีนะโบนัสโจมตี 85% ได้รับหวังยี่เพราะนั้นผมจะกดหวังยี่มานะหรือไม่ก็นี่ครับเล่มโจมตีเหมือนกันได้รับตังเพกหวังยี่หรือไม่ก็ตังเพกนะครับเพื่อให้กวนอูเนี่ยโจมตีแรงขึ้นนะนี่ครับ คำแนะนำสำหรับการกดตัวทองของผมนะครับ แต่ยังไม่ต้องรีบเพราะว่ามันยังไม่ปลดตัวแดงนะผมก็เลยยังไม่กดให้นะครับเนี่ยครับเล่นตามผมได้อย่าลืมกันนะครับเอาล่ะวันนี้ก็แมวมึน GAMER ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละกันนะครับสำหรับวันนี้โอ้สวัสดีครับโยโย่